สวัสดีค่ะ มาฟังนิยายเรื่องนิติเวชหญิงแห่งต้าถังกันนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณหมอนิติเวชหญิงสาวที่หลงยุคเข้าไปในยุคต้าถัง เธอจะเอาตัวรอดอย่างไร และเธอจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด คุณหนูช่างบังเอิญนัก สาวใช้สองคนของหรันหวินเซิงเห็นหรันวินก็รีบย่อกายทำความเคารพ คารวะคุณหนูยี่สิบ เอ๋อตงเฉียนเสีย พี่ชายข้าล่ะ รันวินเห็นสาวใช้ของรันวินเซิงก็รีบถามทันที คุณชายสิบมีธุระออกไปแล้วเจ้าค่ะ คุณหนูยี่สิบรีบร้อนหาคุณชายเช่นนี้ มีธุระสำคัญหรือเจ้าคะ สาวใช้ชุดกระโปรงสีน้ำตาลอ่อนตอบ รันเหยียนขยับร่างที่พิงบนพนักเก้าอี้ที่นั่งครึ่งวงกลม พิจารณาสาวใช้สองคนของรันวินเซิงอย่างละเอียด หญิงสาวทั้งสองแต่งกายเรียบยิ่ง รูปโฉมเพียงอยู่ในระดับกลางๆ ไม่สะดุดตาสักนิด เห็นการแต่งกายของพวกนางแล้ว ไม่มีทางคิดว่าเป็นสาวใช้คนสนิทของบุตรชายภรรยาหลวงของเศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งซูโจวแต่กริยาท่าทางของทั้งสอง คล่องแคล่วเป็นธรรมชาติ สมเป็นสาวใช้ตระกูลใหญ่ เทียบกันแล้วเสี่ยวมานดูติดขัดเคอะเขินด้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด มีธุระด่วน ธุระด่วนอะไร ไปที่ใดหรือ รันวินรีบซักไซ รันเหยียนเห็นท่าทางนางคล้ายมีธุระสำคัญจริงๆ จึงถามว่า เกิดเรื่องอะไรหรือ ยามนั้นรันวินจึงหันมามองรันเหยียน เดิมนางไม่คิดเปลืองน้ำลายเสวนากับรันเหยียน แต่เห็นบุคลิกที่แตกต่างจากอดีตโดยสิ้นเชิง จึงเปลี่ยนใจตอบว่า ยังไม่ใช่สกุลฉีอะไรนั่นหรอกหรือ เช้านี้ข้าเพิ่งถึงเรือน ก็เห็นเจ้าบ้านสกุลฉีมาเยี่ยมคารวะบิดาข้า ทั้งยังมีผู้อาวุโสในตระกูลอยู่ด้วย ข้าเลยแอบฟังอยู่หลังโถง สกุลฉีอยากดองกับบ้านเรา คนที่ต้องใจพวกเขาก็คือพี่ชายข้า ข้าไม่อยากให้พี่ชายแต่งกับสตรีสกุลฉี รันวินเกลียดบ้านพานรังเกียจนกบนชายคา เกลียดคุณหนูฉีหกพานรังเกียจคุณหนูทุกคนในสกุลฉี สกุลฉีเตรียมจะให้คุณหนูคนใดมาเกี่ยวดอง ต้องมิใช่คุณหนูฉีหกแน่ นั่นเป็นสตรีผู้ได้รับการขนานนามเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของซูโจว คิดว่าพวกเขาไม่มีทางตัดใจให้มาเกี่ยวดองกับพ่อค้าคนหนึ่ง รันวินมองสีหน้าเรียบเฉยไร้อารมณ์ของรันเหยียนออกจะแปลกใจ นางไม่เคยสังเกตว่าที่แท้พี่สิบเจ็ดน่าดูถึงเพียงนี้ แตกต่างจากภาพลักษณ์ขี้ขลาดอ่อนแอในความทรงจำอย่างชัดเจน ข้าก็ไม่รู้ว่าพวกเขาคิดจะเอาสตรีคนใดมายัดเยียดให้พี่ชายข้าส่งเดช รันวินฮึดฮัดนั่งลงที่ระเบียง เอ่ยอย่างดุดัน ไม่รู้ทำไมท่านพ่อถึงไม่ปฏิเสธไปทันที รันเหยียนขัดใจเล็กน้อยที่สกุลรันไม่ปฏิเสธคงเพราะระยะนี้ชื่อเสียงเสียหายเพราะเธอเลยคิดทำให้ฐานะตระกูลมั่นคงขึ้นผ่านการแต่งงาน ท่านคือพี่สิบเจ็ดจริงหรือ รันวินมองดวงตาลึกล้ำของรันเหยียนแล้วอดถามไม่ได้ เจ้าว่าอย่างไรเล่า รันเหยียนปัดคำถามกลับไปอย่างเรียบเฉย ทั้งสองฝ่ายเงียบไปชั่วครู่บานประตูไม้ไผ่ของเรือนดังเอียดอาร์ตเป็นสิงเหนียงยกผักเข่งหนึ่งเข้ามาพอเห็นรันวินก็ชะงักชั่วขณะจำแนกอยู่สองอึดใจก่อนตกใจเอ่ยว่า คุณหนูยี่สิบ สิงเหนียง รันวินลุกขึ้นคารวะทักทาย สิงเหนียงเป็นคนเก่าแก่ข้างกายเจิ้งฮูหยินนางคารวะทักทายอีกฝ่ายก็เป็นเรื่องสมควร สิงเหนียงรีบวางเข่งลงเดินมาทำท่าประคองรันวิน รีบลุกขึ้นเถิดเจ้าค่ะบ่าวจะกล้ารับการคารวะใหญ่เช่นนี้จากคุณหนูยี่สิบได้อย่างไร จะทำบ่าวอายุสั้นเอา รันวินปฏิบัติต่อสิงเหนียงอย่างเกรงอกเกรงใจมากยิ้มหวานตอบว่า ก่อนนี้ตอนข้าอยู่ซูโจวยังดีที่มีท่านคอยดูแลท่านแม่ก็บอกว่าก่อนนี้ดีที่ได้ท่านช่วยอบรมสั่งสอนข้าระยะหนึ่ง ผู้ที่มาจากสกุลเจิ้งแห่งสิงหยางไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปจะเทียบได้ ที่ไหนได้ หูหยินสามกล่าวชมเกินไปแล้ว คุณหนูยี่สิบคงจำคุณหนูของข้าไม่ได้ สิงเหนียงพานางไปถอดเกียะนั่งคุกเข่าบนระเบียงถอนใจก่อนกล่าว เพราะคุณหนูป่วยเลยถูกส่งไปพักรักษาตัวที่บ้านชนบททางใต้ของเมืองสองปี คนจึงเปลี่ยนเป็นพูดน้อยลงมาก ทางใต้ของเมือง รันวินพลันเข้าใจ สกุลรันมีบ้านชนบทในแถบเจียงหนานและหวายหนานไม่น้อย ในบรรดานั้นไม่ขาดแคลนเรือนที่วิจิตรงดงามแต่เรือนชนบททางใต้ของเมืองไม่ติดเขาไม่ติดน้ำเป็นเขตบ้านนอกหากไม่ใช่เพราะที่นั่นยังปลูกสวนดอกโบตันไว้เกรงว่าคงโดนทิ้งร้างไปนานแล้วยังจะไปพักรักษาที่นั่นได้อีกหรือ มิน่าเล่า รันวินมองรันเหยียนแวบหนึ่งแล้วนึกสงสารเพิ่งพักรักษาตัวหายดีก็ถูกตะเพิดมายังป่าเขารกร้างนี้ ตั้งแต่เด็กพี่ชายก็สนิทสนมกับเธอจึงไม่แปลกที่เป็นห่วงเธอขณะนี้ อารมณ์ของเด็กสาวเปลี่ยนแปลงรวดเร็วบางครั้งการชอบหรือเกลียดก็เป็นแค่ความคิดชั่ววูบ รันเหยียนมองแววตาที่ค่อยๆเปลี่ยนไปของรันวิน ยิ้มน้อยๆพลางกล่าว เรื่องของพี่สิบเจ้าไม่ต้องร้อนใจข้าเชื่อว่าท่านอาสามต้องไม่ปล่อยให้ใครจูงจมูกแน่ กิจการที่ท่านอาสร้างขึ้นวันหน้าพี่สิบต้องรับสืบทอดฮูหยินของพี่สิบจะเป็นฮูหยินที่ต้องดูแลจัดการบ้านเรือนภายหน้าใช่ว่าใครก็เป็นได้ สำหรับคุณหนูฉีหก หากนางยอมตายใจย่อมดีที่สุด แต่หากกล้าเล่นลูกไม้ หรันเหยียนไม่มีวันใจดีอ่อนข้อให้แน่นอน เพียงแต่มีบางอย่างที่เธอคิดไม่ตก แม้ขนบสมัยถังจะเปิดกว้าง ผู้ชายมีสิทธิ์ไปเที่ยวผู้หญิงได้ ผู้หญิงก็มีสิทธิ์ลักลอบมีสัมพันธ์กับผู้ชาย มีผู้หญิงแต่งงานแล้วบางคนเลี้ยงผู้ชายนอกบ้านอย่างเปิดเผย แต่สภาพเช่นนี้ทางตอนใต้ปรากฏไม่ชัดเจน กระทั่งมีบางตระกูลเป็นเหมือนสกุลอิน อบรมกวดขันเข้มงวด คุณหนูฉีหกเอ่ยข้อเรียกร้องนั้นกับหรันวินเซิงด้วยสภาพจิตใจเช่นไรกัน ที่ท่านพูดมาก็ถูก เป็นข้าร้อนใจเกินไป หรันวินถอนใจเบาๆ เดิมทั้งคู่ก็ไม่สนิทกันนัก แม้ตอนนี้หรันวินจะเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อหรันเหยียนไปบ้าง แต่หรันเหยียนค่อนข้างพูดน้อย ซ้ำช่องว่างระหว่างอายุของพวกเธอก็ห่างกันมาก คุยกันไม่ถูกคอ หรันวินนั่งอยู่ครู่หนึ่ง คุยกับสิงเหนียงไม่กี่ประโยค ก็ลุกขึ้นบอกลาหรันเหยียน ให้สาวใช้สองคนของหรันวินเซิงตามหรันวินกลับสกุลหรัน ที่นี่น่าเบื่อ ไร้สีสัน แม้เอ่อตรงกับเฉียนเสียจะไม่เคยแสดงท่าทีเบื่อหน่าย แต่ยามตามหรันวินไปกลับกระฉับกระเฉงยิ่ง สิงเหนียงหิ้วตะกร้าไม้ไผ่ไปที่ระเบียง เลือกผักพลางคัดทิ้ง คุณหนู เมื่อครู่ตอนบ่าวลงจากเขาได้พบกับอาจารย์ซางด้วยเจ้าค่ะ รันเยียนที่เพิ่งยกหนังสือขึ้น พอได้ยินก็อดเลิกคิ้วไม่ได้ เขามาทำอะไรที่นี่หรือ บ่าวถามแล้ว เขาตอบว่ามาเยี่ยมคารวะพระอาจารย์หลายรูปที่วัดหวินฉงเจ้าค่ะ สิงเหนียงตอบ รันเยียนพยักหน้า ตั้งแต่เด็กซางเฉินเติบโตในวัด จำได้ว่าฉายาของอาจารย์เขาคือหวายจิ้ง คิดว่าคงมีสัมพันธ์กับพระที่วัดหวินฉงอยู่บ้าง เรื่องนี้รันเหยียนฟังแล้วก็ผ่านไปไม่ได้ใส่ใจ รอฟังข่าวช่วยคนอยู่ที่นี่ รันเหยียนไม่อาจสงบใจ อ่านตำราพักหนึ่งก็พาเสี่ยวหม่านไปเดินเล่นบนเขา คิดลองดูว่าจะเด็ดสมุนไพรได้บ้างไหม บนเขามีสมุนไพรมากมาย มีตัวยาให้เก็บไม่น้อย ไม่ทันถึงเที่ยงก็เก็บได้เต็มตะกร้า คุณหนู เสี่ยวหม่านกวาดตามองอย่างไม่วางใจ ลดเสียงลงเอ่ยว่า รู้สึกหรือไม่ว่าเหมือนมีคนแอบดูอยู่ ความรู้สึกเหมือนถูกแอบดูนี้ เดี๋ยวมีเดี๋ยวหาย รันเหยียนก็สังเกตเห็นจึงเฝ้าระวังอยู่ตลอด คิดไม่ถึงเสี่ยวมานก็สังเกตเห็นด้วย พอนางพูดจบ รันเหยียนก็เห็นพงไม้ด้านหลังข้างซ้ายแกว่งไกวเล็กน้อย คุณหนู พลันมีเสียงกังวานใสของบุรุษดังมาจากตีนเขา รันเหยียนชะงักเท้าทันที เห็นชุดนักบวชมุดออกจากพงไม้อย่างว่องไว รันเหยียนยกชายกระโปรงหมายวิ่งตาม แต่เสียงด้านล่างนั้นกลับตะโกนราวเรียกวิญญาณ คุณหนู คุณหนู เมื่อเห็นชุดนักบวชนั้นหายไปไร้ร่องรอยแต่แรก รันเหยียนก็คว้าสมุนไพรกำหนึ่งขึ้นมาอย่างโมโหโกรธา เขวี้ยงลงไป ตะโกนหาอะไร เสี่ยวมานมองเนินด้านล่างอย่างแปลกใจ คุณชายรูปงามชุดสีเทาที่บนหัวมีสมุนไพรเกาะอยู่หลายต้น กำลังมองรันเหยียนอย่างน้อยเนื้อต่ำใจ ใบหน้าเช่นนี้ย่อมเป็นซางเฉิน กระต่ายเซ่อผู้นั้นแน่ รันเหยียนแหงนหน้านวดขมับ คมความโกรธ คลายน้ำเสียงถามว่า ท่านเจ้นมาที่นี่ได้อย่างไร ซางเฉินได้ยินรันเหยียนถาม พลันดีอกดีใจ คุณหนู ช่างบังเอิญนัก ผู้น้อยมาชมทิวทัศน์ คิดไม่ถึงจะได้พบกับคุณหนูโดยไม่ได้นัดหมาย รันเหยียนกวาดตามองก่อนเอ่ยเรียบๆ ที่นี่เป็นป่าเขารกร้าง ท่านมาชมทิวทัศน์อันใด ระวังโจรจะดักปล้นฆ่าชำแหละศพเอา ก็จบลงแล้วสำหรับบทนี้นะคะ ขอบคุณที่อยู่รับฟังกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ